สวัสดีตอนเช้านะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งในปฏิทินจีนเนาะถ้าเป็นวันวันที่ใดวันที่อะไรก็ลืม อันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งตามปฏิทินจีนก็คือเป็นวันพระวันพระนะคะ วันพระจะมีวันที่หนึ่งกับวันที่สิบห้าเนาะคนแต้จิ๋วเขาก็จะตื่นแต่เช้านะคะ ไปไหว้เจ้ากันวันนี้ ตื่นเช้าฝนตกปล่อยๆโอตามอาม่ามาไหว้บ้านเก่านะคะ ทุกคน มาถึง <laughs> คนอื่นเขาไหว้เสร็จหมดแล้วนะคะ วันนี้โอกับอาม่านะมาสายเนาะปกติมาถึงก็จะมีคนเยอะเลยนะคะ ก็คือเขาจะมาไหว้กันเต็มเลย แต่ว่าวันนี้โอมาสายก็คนน้อยไม่มีคนละเหลือโอกับอาม่าสองคนอาม่าบอกอุ้ยธูปดับแล้วเราต้องกลับไปเอาธูปเอง คือตามปกตินะใช้ธูปร่วมกันได้นะทุกคนก็คือใครมาจุดก่อนนะเนาะคนมาทีหลังอาจจะไม่ต้องจุดธูปก็คือเราก็ไหว้ต่อได้เลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามาถึงธูปดับไปแล้ว เราต้องกลับบ้านไปเอาธูปมาใหม่ แล้วก็อาม่าน่ะจะบอกโอว่า ตอนแรกโอถามแล้วนะว่าเราเอาธูปไปไหมอาม่าบอกไม่ไม่ต้องไปใช้ที่โน่น ไม่ต้องพกไปก่อน ถ้ามันหมดแล้วค่อยกลับมาเอา เออ ก็แปลกดี แต่ว่าไม่ได้ถามต่อว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถามอยู่นั่นแหละ แต่ว่า แกพูดแล้วฟังไม่เข้าใจก็รอเดี๋ยวรอถามแม่เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะทุกคน มาถึงเขาก็ช่วยอาม่าจุดธูปนะ เพราะว่าอาม่าขึ้น ขึ้นไปข้างบนไม่ได้นะกลัวตก จุดเสร็จก็ไปไหว้ประตูปักที่หน้าประตูเนาะประตูด้านหน้าประตูด้านอ่าข้างในอะไรอย่างงี้เนาะทุกคน แล้วเราก็จะมาเผากระดาษกัน อันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ไว้ติดตามคลิปหน้านะ